ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้สวนสมใจกับจิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิธี ผ่าบอนเนาะค่ะ ขั้นแรกเราก็ต้องใส่ถุงมือเนาะค่ะนี่ เป็นถุงมืออย่าง เพื่อกันเพราะว่าบอนน่ะ เวลามันนี่มันจะคันเนาะจ้ะ ถ้าไปถือถ้าถือฝ่ามือห้างมันสิบ่เป็นหยังแต่ว่าถ้าถือผิวหนังนี่สิคันทันทีคันแห้งค่ะพี่น้อง นี่ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหัวบอนเนาะค่ะ อันนี้ที่สั่งเพิ่นมาแล้วก็อันนี้ไว้ ตกไปล้างน้ำให้สะอาดเนาะค่ะ หัวใหญ่ ฟังไว้ หากเต็มอยู่นี่บ่ทันได้มีเวลาก็เลยสิ พอมีเวลาก็สิมาพาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ วันนี้เราสิพาไปเบิ่งวิธีล้างเนาะค่ะ ก็ต้องล้างหัวบอนให้สะอาดเนาะค่ะ กำลังออกหากมาแซวแล้วค่ะ มันจะสิให้ดึงออกนะ เพื่อเวลาเราไปเพาะไปหยัง มันจะได้บ่หนาวเนาะค่ะ เอาอันนี้ ขัดขัดออกจักหน่อยเนาะค่ะ เป็นหากเก่าเนาะค่ะ หากใหม่ก็ออกมาเต็มอยู่พี่น้องเพราะว่าซื้อมาบ่ทันได้ มีเวลา ก็เลยสิมาเฮ็ดให้ คลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ที่ผ่าบอน ออกหนอหลายค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่ง ก็สิมาผ่าหม้องนี้ก่อนนะคะ อันนี้เราสามารถเอาไปฝัง เป็นฟอร์มกอได้เนาะค่ะ อันนี้ใส่มีดแกะสลักเนาะค่ะ อันนี้เราก็เอาไปฝังได้เนาะค่ะ เป็นฟอร์มก่อ ทีนี้เราก็สิมาผ่าหัวใหญ่ การผ่าพยายามใส่ถุงมือแบบนี้นะคะ เพื่อบ่ให้มันคัน นี่เป็นมีดแกะสลักนะคะ เติมนี่เราก็เอาออก อันนี้สิบ่ผ่าชิ้นน้อยปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเวลามันออกมันอาจสิได้หลายต้นเนาะค่ะนี่ สิผ่าชิ้นประมาณส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะว่า เห็นพี่น้องหน่อหลายหลายนับบ่ถ้วนเดะนี่ เราก็สิเบิ่งตามนี้นะคะ นี่คือที่เราวางในผ้านี่คือผึ่งให้มันแห้งก่อนจั่งค่อยเราเอาไป เพาะเนาะค่ะ อันนี้ผ่าออกไปเลยค่ะ เดี๋ยวผ่าอีกหัวนะคะ โอ้ย ตัวนี้เห็นคักพี่น้องเอ้ย เพิ่งหน่อ หน่อหลายคัก อันนี้เราสามารถเฮ็ดฟอร์มกอได้นะคะ ก็จะผ่าเอา นี่นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ เอาไว้เฮ็ดฟอร์มก่อนะคะ บัดนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งดินเนาะค่ะ ดินที่สิเพาะลง อันนี้ก็เป็น กระตาเนาะค่ะ เป็นกระเราก็สิมา ก็พับลง อันนี้ก็เป็น ทรายกับปุ๋ยบักพร้าวนะคะ ที่แช่ไว้แช่น้ำไว้นะคะ เราก็จะบีบให้แห้งนะคะ แล้วก็วางลงไป ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นทรายผสม ขุยบักพร้าว แช่ไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เอาออกมาปั่นได้เนาะค่ะ นี่เราก็สิผึ่งให้มันแห้งจักหน่อยเนาะค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นกระตาที่ผึ่งไว้แล้วเนาะค่ะ อันนี้คือเป็นทรายที่ผึ่งไว้แล้วเนาะค่ะ ที่ผ่าชิ้นเสร็จแล้วเนาะค่ะ อันนี้ตากคือแห้งแล้วเนาะค่ะ แห้งแล้วเราก็สิมาวาง วางไปได้ก็ได้เนาะค่ะ ขึ้นหมดค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็สิมาปั่นขุยบักพร้าวตัวนี้แหละค่ะ ลงเนาะค่ะ ทับๆซ้ำนี่เนาะค่ะบ่ต้อง ทับให้มิดก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้คือตัวที่เฮาอันนี้แล้วเนาะค่ะ เฮาก็สิมาอันนี้เฮาก็
คือถือค้าง
อืม นี่เสร็จแล้ว เฮาต้องใส่ถุงที่เป็น ใสๆจังซี่เนาะค่ะ คือเฮาสิได้รู้ว่าบอนมันงอกมัน เฮาก็มัด ใส่ถุงใสแบบนี้เพราะเวลาบอนงอกเราก็สิได้มองเห็นเนาะค่ะ บ่ต้องใส่น้ำเพราะว่าขุยบักพร้าวที่เราแช่น้ำแล้วมันก็สิมีความชุ่มอยู่ในหั้น เราก็เอามาวางบนนี้เนาะข้างล่างก็เป็นทรายเนาะค่ะ ที่เหลือนี่เราสามารถอันนี้ได้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาปลูกใส่ เราช่ำใส่อันนี้ไว้ อันนี้เป็น ที่เขาใส่ขนมเนาะค่ะ นี่เป็น มะพร้าวสับอันนี้ก็ที่แช่แล้วเนาะค่ะ เราก็เอาตัวนี้วางเนาะค่ะ อันนี้เราสิเอาไว้เฮ็ดฟอร์มก่ออันนี้เป็นส่วนหัว ด้านบนของมันเนาะค่ะ อันนี้เป็นฝา ถ้าเราย้านมันบ่สนิทเราก็หาถุงมาครอบอีกเทื่อหนึ่งก็ได้เนาะค่ะ แต่น่าจะสนิทแล้วล่ะค่ะ ยามนั้นมันขึ้นมาเราก็สิมองเห็นคือกันตัวนี้ มันก็สิทางหนอมาทางนี้ล่ะ เป็นขุยบักพร้าวที่เรา เราแช่แล้วก็ปั้นเนาะค่ะ ปั้นน้ำออก ค่ะอันนี้ก็เป็นที่แยกออกมาใส่กระถางแล้วเนาะค่ะ แต่ตัวนี้ มันบ่ได้หัวใหญ่เนาะค่ะก็เลย นี่เป็นมาใส่ถุงเลยโอ้มาใส่กระถางเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็น เป็นอีเหนา เขาเป็นหัวมาเนาะค่ะ แล้วก็เอามาลง ถ้าอยากให้เป็นฟอร์มกอก็คือเราบ่ต้องผ่าเนาะค่ะ นี่แหละ หน่อเต็มเลยพี่น้องเลย อันนี้เป็นอีเหนา นี่ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งวิธี บอนเนาะค่ะผ่าหัวบอน แล้วก็ วิธีเอาออกมาใส่อันนี้ ดินที่ใส่ก็เป็นดินถุงที่ซื้อแล้วก็ผสมกับ ขุยบักพร้าว เนาะค่ะ ขุยมะพร้าวสับ มะพร้าวสับเล็กนะคะ ดินส่วนหนึ่งส่วนหนึ่ง เราก็ใส่เพาะได้เลยนะคะ ค่ะมื้อนี้ให้พ่อแม่พี่น้องชมวิธีผ่าบอนเนาะค่ะ แล้วก็ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะคะ มื้อนี้สวนสมใจก็ขอสวัสดีค่ะ